วันนี้นะครับทุกคนเราจะมาเล่นซ่อนแอบกันนะครับ มีอยู่สี่คนนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ปอนเป้เต้ย เอ้าไอปอนเป็นคนหาที่ยังไม่เปิดกล้องตอนนี้นะครับ ทุกคนก็คือกล้องเรานะครับตอนนี้ <laughs> ก็อยู่เหมือนเดิมแหละ
เอา
จะไปซ่อนที่ไหนดีวะเนี่ย
เราต้องหาที่แอบนะครับ ตอนนี้อีกสี่สิบวินะครับ ทุกคนมันวิ่งบัวได้นะครับ Open Shop อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออ
<laughs> ไม่มีอะไรซื้อไม่มีอะไรซื้อนะไม่มีอะไรซื้อ โอ้ยเนาะ
มึงมีตังค์เอ อ
อุ้ยเราต้องหาที่แอบไม่ได้เนี่ยทุกคนอะไรกันครับนี่ทำมันหายากจัง ก็คือแอบตรงไหนอยู่ตรงนั้นนะห้ามวิ่งหนีนะก็คือแบบแอบตรงนั้นเลยเฮ้ยทุกคนมันมันมันที่มันก็กว้างจริงๆนะแต่ว่ามันไม่ค่อยมีที่แอบเลยว่ะ
เฮ้ย โอ้โห
จริง
แล้วแล้วกูแอบตรงไหนอะแบ็ค
ๆแอบตรงไหนน้องน้องเป็นคนหา
<laughs>
นี่เลยกันทุกคนผมผมอยู่ตรงนี้ละกัน
พี่อยู่บนสวรรค์
<laughs> ไม่รู้
เออ
ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ นี่บอกปอนอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเออมาดูว่าว่าจะหาใครได้หรือเปล่า
อยู่ไหนกันเอ่ยเออ
อยู่ในใจ
นะ
อยู่ในใจ
คือแบบทุกคนก็อยู่ตรงนี้นะครับพี่เป้อยู่ตรงนี้ไอเต้ยก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือแบบปอนจะหาได้หรือเปล่านะ เรามาตรงโต๊ะพูตัวนี้ยังไงโต๊ะจะหายังไงดี
พี่อย่าลงอย่าลงหลุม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 
ไปดูนะ
เฮ้ยในหลุมมีใครไหมนะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าใครแอบตรงไหนบ้างนะครับทุกคนบอกอย่าอย่าอย่าแต่ตัวเองไม่ได้อยู่ในหลุมอันนี้ก็ไม่เอาเลยพี่
เฮ้ย อย่าอย่า
ใช่พี่
เออ
อะไร
เฮ้ยไม่มีว่ะตรงนี้ไม่มีว่ะเฮ้ยออกได้หรือเปล่า
รู้ได้ไง
<laughs> ออกไม่ได้
ออกเลย
<laughs> ออกไม่ได้ อ๋อ
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
เอา
อ๋อฝั่งนี้ก็ไม่มีตอนนี้นะครับปอนก็หาอยู่นะครับยังไม่
เอา
เออ
อาใจ ตัวเอง
เอ้ย
เออ
เฮ้ยปอเอ้ยเรียบร้อยเต้ยเจอโอเคนะครับตอนนี้เจอเต้ยแล้วครับหนึ่งคนนะครับอ่า
เฮ้ยน้อง เฮ้ย เจอแล้วหนึ่ง น้อง
ลงลงไม่ได้ลงไม่ได้ต้องหามาเนี่ย
ลงลงมาเลย ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยเรียบร้อยนะครับตอนนี้เต้ยเจอไปแล้วนะครับทุกคนเออตอนนี้นะครับทุกคนเหลือผมกับพี่เป้นะครับมาดูว่าปอนจะหาเจอหรือเปล่า
อ๋อ
map มันใหญ่จริงๆนะครับทุกคนมันไม่ค่อยมีที่แอบหรอกแต่ว่า map มันใหญ่มันต้องแบบใช้เวลาในการที่ต้องวิ่งหาอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะหาเจอซ้ายอ่ะซ้ายหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อาใจ ตัวเอง
เจอจนได้เฮ้ยพี่
ต้อง
เออ
เป้สู้ๆพี่เหลือพี่คนเดียว เอา ฮะ
เอา
ฮะฮะ
ฮะไม่เห็น
มันไม่เห็นจริงๆ
ไม่เห็นกูจริงๆเหรอ
โอ้ ไปก็
ไม่มีไม่มีใครเห็นหรอกนะไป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 
ไปใส่แว่นไงพอต้องไปใส่แว่น
<laughs> เฮ้ยตอนแรกก็นึกว่าเห็นนะแต่ไม่เห็นว่าเฮ้ยอุ้ยอยู่ในซอกกล่องอะไรนี่เองประมาณนั้นหาอะไรนะ
ไอ้ตอนแรกเห็นแล้วลืมพี่
อะอะอะไรอะไรใครพูดกล่องสี่ห้า
ที่ไหนเอ่ย
อะไรซอกซอกซอกในซอกกล่องอะไรอย่างงี้นะกล่องใหญ่ๆอ่ะเออ
กล่องนี่มันซ้อนกันอยู่นะ
ใช่ใช่
<laughs> ตายแล้วผ่านวะ ตายแล้วผ่านแล้วเจ็ดวิเจ็ดวิไม่ทันหรอกนะเออตรงไปแล้วซ้ายหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เอ้ยอย่าเพิ่งอยู่ตรงนั้นอย่าเพิ่งตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงไป
อย่าเพิ่งวิ่งเลย
ซ้ายเออเอาไม่มี
เออมี
พี่เป้ชนะ
เฮ้ยพี่เป้ชนะเฮ้ยทีมแอบชนะว่ะพวกเราเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันไม่เห็นจริงๆเว้ย
ไม่เห็น
เตะ
เหี้ย
เลยตอนแรก
สะพาน
ซ่อนแอบ
เห็นแล้วแต่ขึ้นไปแล้วลืม
เฮ้ยจริงๆมาดูนะครับว่าจะได้ด่านอะไรนะครับรอบนี้อ๋อด่านนี้เป็นด่านที่แบบว่าอ่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใครจะได้นะพี่เป้
ไอปอน
เฮ้ยผม
ไอปอน
อ๋อ
เฮ้ย
เต้ยเป็นนะครับคนที่โง่ที่สุดในแก๊ง
เฮ้ย
จริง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 
ใช่
โอ้
<laughs> ปอน้องปอนอยู่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ได้ได้ได้
เอออย่างนี้แหละไม่มีที่แอบเลย
ชอบกระถางต้นไม้ตัวนั้นจัง
โอเคเราแอบอยู่ตรงนี้ละกันนะครับ เต้ <coughs> ยมาแล้วตอนนี้เอ้ยเจอหรือเปล่าตรงนี้ไม่เจอ
เอามาเก็บตังค์นี่ว่ะ
อ๋อมาเก็บตังค์โอเคโอเคโอเคอ่ะไม่มี
โอ้โห หา อยากหาตังค์
<laughs> ในกระถางไม่มีคนน้องถึงจะแอบได้แต่มันก็ไม่มีคนนะ ยังไงดีเอ้ยมันใช้แบบมุมมองนี้หรือเปล่า
เออ
เฮ้ยกูเห็นเห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆอาเจ๊
มองพระเจ้า
อ๋อไม่มีเหรอ
เอ้า
ไม่มีไม่มีไม่มี
อืมไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ไม่มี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 
อาเจ๊
อาจารย์ตัวเอง
<laughs> พี่เป้อยู่ไหนนะตอนนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับพี่เป้อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน
ตรงไหนอ่ะ
อยู่ในใจในใจ
แต่แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นว่าเขาอยู่ตรงไหนนะแต่ทุกคนน่าจะเห็นแล้วล่ะในกล้องเขาตอนนี้เต้ยก็เดินไปเดินมาแบบไม่มีจุดมุ่งหมายไม่มีอะไรเลย
เออ
นะครับตอนนี้ เออข้างบนนี่มีหรือเปล่านะไม่มีล็อกเตอร์ไปที่อื่นเถอะดูดิมันหลายซอกเลยอ่ะเจอหรือเปล่าไม่เจอหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยใจ
เอ้ย
อะไร
หลอกเล่น <laughs> อีกตู้นึงหรือเปล่านะโอเคหานะต้องหาให้ละเอียดนะครับคุณต้องคุณต้องทำเวลามากกว่านี้นะครับถูกว่า
<laughs> อี
<laughs> ไปเลยไปเลยมาแล้วครับตอนนี้มาอยู่ตรงนี้
ไม้มันมีสูตรกระโดดมีสูตร
อ๋อมีสุดมีสุดกระโดดตอนนี้เต้ยได้กระโดดขึ้นมาแล้วนะครับเก็บตังค์ปึ๊บ
ไม่มีเลย
ในกล่องไม่มีเฮ้ยพี่เป้แอบเนียนจัดตอนนี้นะครับไอ้เต้ยได้กลับมาเช็คนะครับพี่เป้อยู่ตรงไหนวะจริงๆกลับมาแล้วยี่สิบวินะครับเขากลับมาด้วยคำใบ้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ยี่สิบวิ
ว่ามีคนอยู่แถวนี้นะครับทุกคนพี่เป้เหรอ
หลอกไหมนี่หลอกคนหาไม่ได้นะ
<laughs> หลอกดิมันไม่มี
บอกเลย
<laughs> มันไม่มี
บอกเลยว่าพี่เป้อยู่ตรงทางเท้า
ไปครับตอนนี้ไปแล้วครับตอนนี้โอเค <laughs> จะเป็นงูงูหยกตายเลยเต้ย
เออใช่
ไหนวะ
<laughs> กูอยู่ในกล่องเมื่อกี้ เข้ากล่องแรกเว้ยแล้วมันก็มองไปแค่ฝั่งเดียวเว้ยกูอยู่อีกฝั่งนึงอยู่ข้างหลังเว้ยเต้ย
ใช่มันไม่มองอีกฝั่ง
ใช่เหรอ
<laughs> ผมบอกแล้วมันโง่ที่สุด
โอ้
ไม่รู้ไหมพี่อยู่ไหนเมื่อกี้
พี่ไม่
ไปเช็คตั้งสองรอบ
เออพี่พี่อยู่ไหนวะพี่
ตอนนี้นะครับปอนเป็นอีกแล้วนะครับทุกคนปอนอย่าโกงนะมันซูมออกได้แล้วก็จะแอบเฮ้ยผมว่าผมผมแอบตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยตรงนี้น่าจะเนียนตรงนี้น่าจะเออผมว่าเนียนจริงตรงนี้ผมว่าเนียนเนียนแล้วล่ะ เต้ยน้อง ก็ไม่เนียนแล้วอ่ะเตยไปที่อื่นน้องเพื่อความอยู่รอดของพวกเรา
โอ้ยมันอบอุ่นเว้ยคือคือคือเราเคยผ่านมาด้วยกันไงเรารู้
เฮ้ยเตยน้องต้องเจอเจอคู่เลยกระจายความเสี่ยงดีไหม
ไม่ดีไม่ดี
โอ้มาเป็นไงเป็นกันวะ <laughs> มาดูนะครับว่าปอนเขาจะเห็นเราหรือเปล่าที่จริงอ่ะมันทำอย่างนี้ได้นะทุกคนเนี่ยนะมันซูมดูข้างนอกได้แต่ว่าเราไม่ให้เขาทำนะแต่เขาถ้าเขาทำทุกคนก็อ่าด่ามันเลย
โอ้ตับแล้วตับแล้วตับแล้วเมื่อกี้
สวัสดีนะครับว่าหาบนหลังคานะครับ <coughs> เฮ้ยเฮ้ยมันว่าได้เหรอเฮ้ยไปแล้วครับตอนนี้เขาวิ่งไปนะครับเอาฟีลิง ไม่มีครับตรงนี้ไปต่อตรงนี้เช็คนะครับเช็คทุกซอกทุกมุมนะครับทุกคน
เออไม่เช็คไม่ได้นะ
ไม่เช็คไม่ได้นะเช็คห้ามพลาดเลยนะถ้าเช็คพลาดได้เรียบร้อยเลยนะเรียบร้อยแล้วนะ
ไม่ เออ ถ้าเช็คได้ก็เรียบร้อยนะ
เฮ้ ยจ้าเอพี่เปียเรียบร้อย
<laughs> ทำไมตอนเขาแอบของกูเขาดูฉลาดกันจังวะ
แต่ ยังไงดีนะตอนนี้ปอนวิ่งไปแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับว่า map มันใหญ่นะครับถึงมันจะไม่มีที่แอบแต่ map มันใหญ่ต้องวิ่งไปหาอะไรประมาณนี้มันมีชั้นสองนะมันขึ้นมันสามารถขึ้นไปบนเตียงได้ด้วยนะบอกไว้ก่อน
แล้วเขาจะวิ่งมาวิ่งมาถึงที่เราเปล่า เออเขาจะวิ่งมาถึงเราหรือเปล่านะ
นี่นี่ตรงนี้หรือเปล่า
อืมให้วิ่งมาถึงเราหรือเปล่าเราอยู่ไกลมากเลยอ่ะเนี่ยโซฟามันจะเด้งเออสรุปมันไม่ได้มาทำอะไรมันมาเก็บตังค์
แต่
<laughs>
<laughs> เออข้างในกระต่างหรือเปล่าจ้าเอ๊ะไม่ม
เฮ้ยเฮ้ย ไม่มี
ี
เฮ้ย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 แบ็คแม็กเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเต้ยใจเย็นไว้หายใจเข้าหายใจออกพุทโธพุทโธ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย
เอออยู่ในหม้อหรือเปล่านะไอ้แบ็คนั่นเออ
เออ
เออเนี่ยบอกว่าจะ
งั้นบอกวิญญาณหรือเปล่า
ไปทำอะไรในหม้อวะ เฮ้ยมันมีที่โดดไอ้เฮ้ยมีที่โดดหรือหรือที่ warp อ๋อที่ warp warp หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่วับที่วับที่วับ
warp ปั๊บจ้าเอ๊ะเฮ้ยไม่เจอ
นะนะ
อยู่ตรงไหนนะใบให้ว่าตรงแถวแรกแถวนี้ไม่มีตัดโซนนี้ไปเลยแถวแรกเลยอันนี้คือเราใบเขาเลยนะครับ
ใช่ บอกว่าทางไป
เฮ้ย
เพราะว่ามาเหลือหนึ่งนาทีนะครับเออมาดูว่าเขาจะเจอหรือเปล่านะครับทุกคนแค่แค่วิ่งก็หมดเวลาแล้วอ่ะจริงๆคือแบบว่าถ้าคนหาก็คือท้อยังไงต่อโอ้
มีใครเป็นฐานอยู่ข้างในหรือเปล่า <laughs>
เออเคดีเคดี
เลี้ยวฝั่งนี้
เฮ้ยบอก
ว่ามาดูนะครับว่าจะยังไงเออไม่ให้ครับบนต้นไม้
อ่า
อ้าว
เอา
เฮ้ยเฉลยปะเนี่ยไอ้ใบเลยเฉลยเนี่ย
เฮ้ยไม่เลยเฉลยเนี่ยเฮ้ยตามทีวีเขาจะมาทันหรือเปล่ามาดูนะครับว่าต้นไหนกันอะไรเงี้ยต้นแรกเคยเช็คไปแล้วไม่เจอใบให้แค่นั้นแหละเออต้นแรกใบให้ไม่เจอโอ้มึงไม่ไม่
เออไม่เฉลยเนี่ยใกล้ๆนะ
เก้าวิ
ได้มาหากูเลยล่ะ
เคดีบอยเคดีเคดีดอเคดีดอ
ปอนมาตรงนี้มามามาซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเพื่อน
คิดดีดอคิดดีดอคิดดี
เออซ้ายหน่อยตรง
เออ
ดอคิดดี
กระแพงไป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 กระแพงเออแล้วจะให้หันมาตรงข้างหน้าอะไรเงี้ยที่จริงเรือเต้ยเราอยู่ตรงไหนวะเต้ย
เราอยู่เราอยู่ใต้รังนกฐาน
มึงเห็นบ้านไหม
เราอยู่
เกิด
มึงเห็น
ใต้
ของเรา
บ้านผมไหม
รังนก
ใครจะเจอ
ใต้รังนกไม่เมื่อกี้เกือบเจอแล้วเว้ยเมื่อกี้เกิดเต้ยแบบเงียบกริบเลย
นั่งเงียบหน้าแห้งแล้ว
นั่งเงียบเลยเมื่อกี้แบบเงียบจริง
แล้วมันเดินไปอีกด้านหนึ่ง
ครั้งนี้นะครับพี่เป้เป็นนะครับทุกคนพี่เป้เป็นมาเ
เอาเลย
เอ้ยเขารู้แล้วเขาเขาเคยดูเรา
ต้ยเต้ยรูปคมปะเต้ยรูปคมหรือเปล่าตอนนี้นะครับทุกคนพี่เป้เป็นนะครับทุกคนแล้วเราก็ได้ที่แอบแล้วพี่เป้ว่าไงพี่พี่ต้องหาให้เจอนะพี่พี่คือความหวังของบ้านของแบบการหาก็คือแบบตอนนี้คือแบบเรายังไม่เคยแบบว่ามีคนแบบหาเจอเลยอะไรเงี้ย
เอ๊ะ ต้องกลัวเราต้องพี่จะเช็คละเอียดมุมทุก
ตอนนี้
เฮ้ย
ไซส์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าเอ๋
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์เอ๋
โอ้ยโอ้ยไม่เห็นทำทรงไม่เห็นทำทรงไม่เห็นนะแบบเนี้ย
เออทำทรงไม่เห็นทำทรงไม่เห็นแหละไม่เห็นแหละ
แหม ทำเหมือนอยู่ใกล้ จริงไม่ได้อยู่ใกล้หรอก
ฮะ ฮะไม่เห็นจริงเหรออ๋อไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยอาจารย์
เออ
คือคือเราต้องปั่นเขาไปคือเราต้องปั่น
มา แล้วมันจะกระโดดขึ้นตรงนี้ยังไงวะ
อ่ะเดี๋ยวคือด้านบนอ่ะมันก็ทางขวาไงนั่นน่ะไอ้ที่กระโดดเห็นไหมน่ะทางขวาไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ไอ้หลังโซฟาฮะ
มาจริงอะบอกเลยกูหาที่กระโดดไม่เจอ
พระคุมล่องหน
เฮ้ยเฮ้ยเคลื่อนที่นะเคลื่อนที่นะ
มันอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วพี่พี่เห็นเห็นว่าเมื่อกี้
เห็นแต่กูหาที่กระโดดอยู่
อ๋อหาที่กระโดดอยู่ไม่เกี่ยวพี่พี่ต้องเห็นแต่แรกแล้วมันอยู่ข้างล่าง
อยู่ไหนวะ
แสดงว่าเขาไม่เห็นเมื่อกี้
ไม่เห็นเลย
โอ้มันอยู่ตรงหน้าพี่เลยอะ
เฮ้ย
โน้พี่พี่เห็นอะไรขาวๆไหมโน้ที่ต้นไม้โน้
นะครับตอนนี้เหลือสองนาทีนะครับถ้าวิ่งหาผมก็คือแบบไม่เจอเอออะไรเงี้ยไอเตอร์อยู่ตรงเตา
โอเคไม่ไป
พี่พี่เห็นที่กอหญ้าตรงนั้นมันมีขาวๆหัวขาวอยู่นะพี่เห็นไหมนะไกลๆไกลๆนั่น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 น่ะ
เออใช่ใช่ ไกลๆหน่อยไกลๆหน่อยนะเออประมาณนั้น
เออ
เห็นได้นะมันวิ่งแล้วพี่
แหละ ตอนนี้นะครับพี่เป้กำลังหาเราอยู่นะครับด้วยความที่แบบว่าอ่า
แต่เถอะมันก็ต้องมีคนหนีอ่ะ
วิ่งหาใครจะหนีไม่มีหรอกตอนนี้ครับพี่เป้วิ่งมาแล้วครับตอนนี้วิ่งก็วิ่งวิ่งมาแล้ว ว้าว
ดูว่าดู
ว้าว
อ่ะเดินไปขึ้น
ว้าวตอนนี้เราเราเป็นคนแอบที่ดีนะครับทุกคน <laughs> พี่เป้หาเราไม่เจอหรอกสวัสดีเต้ยสวัสดี สวัสดีเอ้ยสวัสดีเต้ย
พี่แบ็คอยู่ไหนวะพี่หาไม่เจอจริงอ่ะ
เอออยู่ไหนวะหายไปไหนนะเนี่ย
เออ
เอาละครับตอนนี้เอาเต้ยเนาะ
เฮ้ยแล้ว
อยู่ไหนวะหาไม่เจอจริง
ลิงออกมาไทยเต้
เฮ้ยมีส่วนร่วมอ่ะนักวิ่งมาราธอน
เต้หกวิเต้หกวิหกวิ หกวิเต้หกวิสามสอง
เฮ้ยเฮ้ยเราแอบเนียนกันมากเลยว่ะเต้ยเราชนะว่ะเราแอบอย่างเนียนเลยว่ะจริง
เออ
เนี่ยประเด็น
ง่ายไหม
เราไม่เคยแอบเนียนขนาดนี้มาก่อนเลยโอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนถ้าใครอยากเล่น map อะไรนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยเลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ